ສົມມຸດວ່າຄົນໜ້າຕາແບບປະມານນັ້ນເນາະນ້ອງຫຼ້າ.
ໂດຍ.
ເຂົ້າມາຈີບເຈົ້ານີ້ນະ ຈີບໄດ້ບໍ່?
ໄດ້.
ໂອ້ ຄັນແບບໃຫ້ເຈົ້າເອົາເປັນລູກເປັນຜົວໃນອະນາຄົດຂ້າງໜ້າເດ້ຊະນ້ອງຫຼ້າ?
ກໍໄດ້.
ໄດ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ຖືວ່າໜ້າຕາສ່ຳໜຸ່ມໄທທີ່ມາຫານີ້ນະ ຖືວ່າຜ່ານເນາະ.
ໂດຍ.
<laughs> ໂດຍ ບັດທີນີ້ທາງນ້ອງແພດນີ້ ສົມມຸດວ່າມີຄອບຄົວໄປແລ້ວນີ້ ສາມາດໄປຢູ່ນຳສາມີໄດ້ບໍ່? ໂດຍ ທັກທາຍສະບາຍດີ ສະບາຍດີ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ພາຍໃນ ຫຼື ຕ່າງປະເທດ ບໍ່ວ່າຊິເປັນ FC ໃໝ່ ຫຼື FC ເກົ່າ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຢູທູບຂອງສາວຫຼ້ານ້ອຍອີກແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ໂດຍ ມາພົບມາພໍ້ກັບສາວຫຼ້ານ້ອຍໃນມື້ນີ້ ທາງສາວຫຼ້ານ້ອຍກໍໄດ້ເດີນທາງມາຫາທາງສາວໂສດເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຊິ່ງສາວໂສດຜູ້ນີ້ເພິ່ນກໍເຄີຍອອກມາເປີດໃຈຫາຄົນໂອ້ຄົນລົມແລ້ວລະທຸກຄົນເອີຍ. ແຕ່ວ່າທາງນ້ອງເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ອອກຄລິບແຕ່ດົນເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນມີຜູ້ບ່າວແລ້ວຫຼືບໍ່ເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຊິເຂົ້າມາໂອ້ມາລົມນຳນ້ອງເພິ່ນທຸກຄົນເອີຍ. ຕອນນີ້ກໍມາຮອດເຮືອນຮອດຊານຂອງນ້ອງແລ້ວເນາະ ກໍຊິຂໍອະນຸຍາດເຂົ້າໄປຖາມໄຖ່ນ້ອງເພິ່ນເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ໂດຍ ກໍໂອເຄເນາະ ກ່ອນອື່ນກໍຂໍຝາກພໍ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ສາວຫຼ້ານ້ອຍແດ່ເດີທຸກຄົນເດີ. ແລະສິ່ງທີ່ສຳຄັນກໍຢ່າລືມເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ສາວຫຼ້ານ້ອຍແດ່ເນາະ. ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີທາງສາວໂສດເນາະມື້ນີ້.
ໂດຍ.
ຈ້ະ ແຕ່ງໂຕຜູ້ຈົບຜູ້ງາມ ເປັນຕາຮັກຕາແພງແທ້ມື້ນີ້ນ້ອງຫຼ້າ. <laughs> ເປັນຈັ່ງໃດຊ່ວງນີ້ ກ່ຽວເຂົ້າກ່ຽວນ້ຳແລ້ວລະບໍ່?
ແລ້ວວານນີ້.
ເພິ່ງແລ້ວເມື່ອວານນີ້ເລີຍ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ປັ່ນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ປັ່ນ ຕີເອົາ.
ຕີເອົາບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ?
ໂດຍ.
<laughs> ໃຜເປັນຄົນຕີ?
ອ້າຍ ອ້າຍແລ້ວກໍພໍ່.
ເອີ ຄິດວ່ານ້ອງແພດເປັນຄົນຕີນະ. ເອົ້າ ແບບລົດເຄື່ອງປັ່ນມັນໄປບໍ່ຮອດບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ?
ໄປຮອດ ແຕ່ວ່າບໍ່ຢາກເສຍເຂົ້າ.
ແບບບໍ່ຢາກເສຍເຂົ້າໃຫ້ເຂົາເຈົ້າ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ກໍເລີຍຕີເອົາ.
ໂດຍ.
ອີກດົນບໍ່ຈັ່ງຊິແລ້ວຕີເຂົ້ານີ້?
ແລ້ວມື້ນີ້ແຫຼະ.
ແລ້ວມື້ນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ຖືວ່າໄວເດ້ເນາະ ຕີເອົາກະ.
ໂດຍ.
ໄດ້ຈັກສອບນ້ອງຫຼ້າເຂົ້ານີ້?
107.
107.
170.
ໂອ້ຍ ປະຕູ ປິດຮຽບຮ້ອຍທຸກຄົນເລີຍ.
มื้อนี้ลมแรงเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
170 สอบ
โดย
ตีเอาเบิดเลย
โดย
ป๊อดเตอ คิดว่า 170 สอบนี่นะ แบบคันกินอย่างเดียวนี่บ่เบิดเลยเนาะน้องหล้า
โดย
กุ้มปีอยู่แล้วว่าเนาะ
กุ้มถ้าบ่ขาย
โดย ก็มีทาง FC เอื้อยเพิ่นก็ถามเข้ามาได้เนาะ
โดย
ว่าบ่เห็นทางน้องแพทย์นี่นะออกคลิป เพิ่นว่า บ่ฮู้ว่าทางน้องนี่นะมีผู้บ่าวปิดใจไปแล้วบ่ แบบนี้หั้นนะ
โดย
มีแล้วบ่ผู้บ่าวนี่
ยังบ่มี
ยังบ่มีบ่
โดย
เว้าแท้นี่น้องหล้า
บ่แท้
อ้าว แบบที่ผ่านมาแบบว่าเจ้าออกมาถ่ายคลิปแบบคนโอ้คนลมเด้ซะน้องหล้า
มีแต่คุยไปแล้วก็ 2-3 มื้อเพิ่นผ่านไปแล้วก็เพิ่นอ่านแล้วบ่ตอบ
เพิ่นเป็นคนเงียบหายไปเอง
โดย
โอ้ แบบบางคนเพิ่นก็ได้บอกเหตุผลอยู่บ่ว่าเป็นหยังคือเงียบไป
บ่ได้บอก
เงียบไปเลย
โดย
อันนี้ก็คือแบบเป็นสาเหตุที่ว่าน้องแพทย์นี่ยังโสดแม่นบ่
โดย
แสดงว่าทาง FC ของเอื้อยนี่นะยังมีสิทธิ์จีบน้องได้อยู่บ่
มีสิทธิ์
<laughs> ย้านว่าปิดกั้นเดะ <laughs> ลมแรงอะดีเนาะน้องหล้าเนาะ
โดย
จนว่าหลังคาก็หลังบึ้ม
<laughs> มันสิปลิวเลย
<laughs> โดย คือทางน้องแพทย์ก็เฟซ LINE อันเก่าบ่น้องหล้า
อันเก่าบ่ได้เปลี่ยน
ทุกมื้อนี้นะยังมีคนทักมาหาอยู่บ่ทุกมื้อนี้
บ่มี
บ่มีเลยบ่
โดย
โอ้ คือทางน้องแพทย์นี่ มักผู้บ่าวรุ่นคราวเดียวใดน้องหล้า
เอ้ย กะรุ่นใดก็ได้
รุ่นใดก็ได้บ่
โดย
โอ้ คำว่ารุ่นใดก็ได้ มันมีเด้น้องหล้าเอ้ย 60 70 หรือว่า 50 แบบนี้หั้นนะ
<laughs>
<laughs>
อย่างสูงก็คุยได้แต่ 50
โอ้ คุยได้แต่ 50
โดย
60 นี่เบิดแม่นบ่ เบิดสิทธิ์บ่ 60 นี่
ก็คุยเบิ่งก่อน
<laughs> คุยเบิ่งก่อนเนาะ
โดย
มีทาง FC เอื้อยเพิ่นว่า ค่าสินสอดทางน้องแพทย์นี่แพง เพิ่นว่า บ่ฮู้ว่าเพิ่นได้ถามน้องหรือบ่ ค่าสินสอดเจ้าเท่าใดน้องหล้า
ยังบ่รู้ได๋
แม่นบ่
โดย
โอ้ อ้าว เพิ่นคือฮู้ว่าค่าสินสอดทางน้องนี่แพงซะเนาะ หรือว่าเพิ่นคร่าวๆให้เบิ่งบ่ <laughs> ก็คือทางน้องนี่สิคุย 50 ลงมาบ่
โดย 50 40 นี่แหละ
โดย คันว่า 60 นี่นะคุยเบิ่งก่อน
โดย
บางทีเราคุยเข้าใจกันอาจสิเป็นแฟนกันได้เนาะ
โดย
แต่ก็เราก็ต้องคุยตามที่เรามักเนาะน้องหล้าเนาะ
โดย
บางทีฝืนใจตัวเองบัดบ่คักเลยเนาะ
โดย
<laughs> <laughs> แล้วแบบคือทางน้องแพทนี่ก็บ่ได้ออกคลิปแต่โดนเนาะ ทางเอื้อยก็สิขออนุญาตถามแบบว่าเรื่องบุคลิกนิสัยของหนุ่มๆนี่
โดย
ทางน้องแพทนี่มักแบบใดน้องหล้า
มักแบบใดก็ได้คะแนนนิสัยดี แต่นิสัยเสียนี่บ่เอาอีกได๋
<laughs>
<laughs>
เออ นิสัยเสียนี่บ่เอา
โดย
บ่เอาแล้ว อย่างเช่นนิสัยเสียนี่แบบบ่มักข้อใดน้องหล้า แบบบ่มักหยังแหน่ในตัวผู้ชายนี่
แบบว่าเราคาเวียกอยู่ก็โทรมาเว้าจุกจิกเราแนวนั้น คือบ่ตอบบ่หยังนี่ อันนี้เราบ่มักคาเวียกแล้วก็คือว่าคาเวียกโลด
อืม อือๆๆๆ คือบางคนเพิ่นแชตมา เราบอกว่าคาเวียกก็ยังโทรยังแชตแล้วก็เว้าให้แบบนี้บ่
โดย
โอ้ อือๆๆๆ อา ขนาดว่าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่กว่าเนาะ
โดย
เพิ่นยังแบบบ่เข้าใจเรา ก็เลยว่าบ่เอาเนาะผู้ชายแบบนี้เนาะ
โดย
เอาคนที่แบบว่ามีเหตุผลเนาะน้องหล้า
โดย
เข้ามาหาด้วยความแบบเข้าอกเข้าใจกันเนาะ
โดย
เวลาเรายากเวียกก็คือแบบเพิ่นยากเวียกนี่แหละเนาะ
โดย
<laughs> โดย แล้วแบบทางน้องแพทนี่มีสเปกเป็นของตัวเองบ่
บ่มี
บ่มีบ่
โดย
แนวใดก็ได้บ่น้องหล้า
โดย
บ่ว่าเพิ่นสิสูงหรือว่าสิต่ำกว่าเดะซะ ต่ำกว่านี่ได้บ่
แต่ว่าเรามักคนสูง
อืม <laughs> เห็นบ่ <laughs> มันต้องมี เออ ก็คือมักคนสูงกว่าเนาะ
โดย ผู้หญิงสูงกว่าผู้ชายมันก็บ่คือเดะ
อืม
บ่งาม
<laughs> มันแบบสิจั่งใดแหละเนาะเออ
โดย
ต้องเอา
แต่ก็ว่าคือเอื้อยกับน้องว่า
อย่าง
เอ้ย บ่แม่น
<laughs> ก็คือขอคนสูงกว่าเนาะน้องหล้า น้องแพทนี่สูงร้อยเท่าใด
165
อืม แสดงว่าคนที่สิเข้ามาลมนี่ต้อง170ขึ้นไปเนาะ
โดย
<laughs> คือว่าหุ่นน้อยแท้ กินข้าวกินน้ำอยู่บ่มื้อนี้นะ
กินแล้ว
ได้หยังกินมื้อนี้นะ
กินข้าวกับต้มปลา
โอ้ ต้มปลา ซื้อเอาบ่หรือแนวใด
ซื้อเอา
อืม อือๆๆ โดย คือ ทิศสองทิศที่ผ่านมาเนาะน้องหล้าเนาะ ทาง FC ของเอื้อยเพิ่นก็ฝากมาถามเนาะ แบบเพิ่นเห็นหั้นนะน้องหล้า ว่ามีทาง FC มาหาเนาะ เพิ่นก็ฝากมาถาม ขออนุญาตเนาะ กี้นี้เสียงมันดังแรง
โดย
<laughs> เพิ่นฝากมาถามว่ามีหนุ่มไทยมาหาน้องหล้านี่น่ะ แบบเพิ่นมาหาในชู้สาวบ่น้องหล้า
บ่ แบบเป็นอ้ายเป็นน้องกัน
อืม อือๆ แต่ทางน้องก็แบบได้คุยนำเพิ่นอยู่บ่
ก็ได้คุย
โอ้ นับถือเป็นอ้ายเป็นน้องซื่อๆ
โดย
โอ้ เออๆ หลายๆคนเพิ่นก็ว่า ทางหนุ่มไทยนี่มาสู่ขอน้องแพทบ่ เพิ่นว่า บ่แม่นเนาะ
บ่แม่น เป็นอ้ายเป็นน้องกัน
อื ม อือๆๆ โดย ก่อนเพิ่นสิมาเพิ่นก็แบบได้นัดล่วงหน้าอยู่บ่น้องหล้า
นัดล่วงหน้าแล้ว
อืม อือๆๆ โดย เวลาเห็นตัวจริงเพิ่นเป็นแนวใดน้องหล้า
ก็นิสัยดีเดะ
บ่
หน้าตาก็ได้อยู่
อืม <laughs> คันสมมุติว่าคนหน้าตาแบบประมาณนั้นเนาะน้องหล้า
โดย
เข้ามาจีบเจ้านี่น่ะ จีบได้บ่
ได้
โอ้ คันแบบให้เจ้าเอาเป็นลูกเป็นผัวในอนาคตข้างหน้าเดะซะน้องหล้า
ก็ได้
ได้บ่
โดย
โอ้ ถือว่าหน้าตาส่ำหนุ่มไทยที่มาหานี่นะถือว่าผ่านเนาะ
โดย
<laughs> โดย บัดทีนี้ทางน้องแพทนี่ สมมุติว่ามีครอบครัวไปแล้วนี่สามารถไปอยู่นำสามีได้บ่น้องหล้า
เที่ยวไปเที่ยวมานี่ได้ ถ้าสิให้เราไปอยู่อีหลีนี่มันก็บ่ปานใด เพราะว่าเราสาวหล้าเดะ
ลูกสาวหล้า ต้องอยู่นำพ่อนำแม่เดะแต่เก่าเนาะ บ้านเราเนาะ
โดย
โดย ไปมาหาสู่กันน่ะแม่นได้เนาะ
โดย
ประตูปิดอีก
เอาไผอีกแล้ว
ทุกคนเลย มื้อนี้ลมแรงอีหลีเนาะมื้อนี้ บ่รู้ว่าทางอื่นนี่ฝนตกบ่ คือว่าครึ้มๆเนาะน้องหล้าทางเรา
โดย
แต่ว่าต้องแบบให้เพิ่นเที่ยวไปเที่ยวมาแบบนี้เนาะ
โดย
บางทีเพิ่นแบบ อาจสิมาอยู่นำเลยก็มีเนาะน้องหล้า อันนี้ก็เว้าบ่ได้
โดย
แล้วทางน้องแพทนี่ในอนาคตสมมุติว่ามีครอบครัวเนาะ แบบอยากค้าขายหยังน้องหล้า มักอยู่บ่ในการค้าขายนี่
บ่มัก
เอ้า มักแบบใดซะน้องหล้า
บ่อยากมาแบบบ้านบ้านหาปลูกผักปลูกหญ้านี่
<laughs> เออ แบบบ่มักแบบค้าขายบ่น้องหล้า
โดย
โอ้ แบบมักแบบอยู่แบบบ้านบ้านธรรมชาติ ปลูกผักปลูกหญ้า
โดย
อืม โดย ป๊า แต่เก่านี่เอื้อยก็คิดว่าทางน้องนี่มักในการค้าขายเด้อ บ่แม่นเนาะ
โดย
<laughs> โอ้ ลมแรงทุกคนเลยมื้อนี้เนาะ อันนี้ก็อยู่เรือนอยู่ซานของน้องเองเนาะมื้อนี้ อยู่เรือนกับไผมื้อนี้นะ
โดย อยู่เรือนผู้เดียว
อยู่เรือนผู้เดียว โอ้ จักว่าซ่อนผู้บ่าวไว้จักนี่
หือ ถ้าซ้อนออกมาแล้วป่านนี้
<laughs> พ่อแม่อยู่ไร่อยู่นาเบิดบ่
โดย อยู่นาเบิด
เพิ่นบ่ได้เข้ามานอนเรือนบ่น้องหล้า
บ่ได้เข้ามา นอกจากมีเวียกมีงานเท่านั้นได้เข้ามา
นอนนาเป็นประจำบ่
โดย นอนตลอดเลย
ไกลบ่นาเจ้านี่
เอ้ย ถ้าผู้ย่างบ่ไหวนี่ก็2 ชั่วโมง
ป๊าดโธ่ ย่าง2 ชั่วโมงบ่น้องหล้า
โดย
<laughs> ประตู โอ้ อย่า โอ้ย ลมเนาะ แล้วทางน้องแพทนี่ย่างไปจักชั่วโมงนี่
ชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียว ป๊าแสดงว่าย่างไวเติบ
โดย โดย
บ่ได้ขี่รถไปบ่
บ่มีรถ
โอ้ ทางน้องบ่มีรถบ่
โดย
สิว่าไปไร่ไปนาแต่ละมื้อนี่ย่าง
ย่างตลอด
ป๊า จั่งพ้อจั่งหุ่นน้อยหั้นแหละจ้ะ <laughs> ตอนเช้าก็ย่าง ตอนแลงก็ย่าง
โดย
อืม อือๆๆโดย เกี่ยวข้าวนี่หาก็แล้วเมื่อวานเนาะ
โดย
เกี่ยวจักคนน้องหล้า
เกี่ยวหกคน มีเอื้อยผู้หนึ่งออกไปเฮ็ดนำ
หก โอ้ โดย คือทางน้องแพทย์นี่มีเอื้อยบ่
โดย มีเอื้อยสาม อ้ายสอง
โอ้ เพิ่นมีครอบครัวเบิดแล้วบ่
มีแต่เอื้อยมีครอบครัวนะ ส่วนอ้ายยังอยู่
เพิ่นได้ออกเรือนออกซานเองแล้วบ่ <laughs> คือทางเอื้อยนี่เพิ่นได้ออกเรือนเบิดแล้วบ่น้องหล้า
ได้ออกเบิดแล้ว
อืม อือๆเหลือแต่ทางน้องแพทย์กับอ้ายบ่
โดย
โอ้ ก็เลยว่าสมมุติว่าน้องแพทย์มีสามีนี่ก็ต้องแบบ เอาเพิ่นมาอยู่นำเนาะ ว่าเที่ยวไปเที่ยวมา <laughs> อาโตะ ช่างเพิ่นมุงหลังคาให้บ่ดี <laughs> ชั่วกลางคืนมันลมแรงแบบนี้ก็มันหลังซี้บ่น้องหล้า
โดย มันบ่ดังเดะกลางคืน
บ่ เออ <laughs> หรือเป็นนำเอื้อยมานี่บ่เนาะ
<laughs> บ่แม่น เด้อ กลางวันก็มันน่าสิดังอยู่
<laughs>
เพราะว่าเราบ่ได้ค่อยอยู่เดะ
อื
ก็เลยบ่ได้ยิน
ม อือๆมื้อนี้ก็เลยว่าตั้งใจอยู่พักผ่อน
โดย กับอยู่จำโป้อันนั้น
จำโป้หยังน้องหล้า
จำโป้อันเทกนาหั้นนะ ผู้อยู่ใกล้กันน่ะ
โอ
แต่ว่ายัง
้ โอ้ โดย แทกไร่แทกนาบ่เดี๋ยวนี้นะ
โดย
อืม อือๆต้องเสียเงินบ่น้องหล้าในการแทกนี่
โอ๊ย เสียแล้วเป็น2-3 ล้าน
โอ้ แพงเติบเนาะ
โดย
แสดงว่านาน้องแพทย์นี่กว้างเดะนี่
ก็บ่ได้กลัวปานใด <laughs>
<laughs> เติบหนึ่งเดะข้าว170นี่ <laughs> อา ข้าวเที่ยงกินยังข้าวเที่ยงนี่
ยังบ่ทันกินซ้ำ
มีแนวกินอยู่บ่ข้าวเที่ยงนี่
มี
มีหยังน้องหล้า
ต้มปลาคือเก่า <laughs>
<laughs> ต้มปลา ไปซื้อนำไผน้องหล้า
โอ๊ย ปลาอยู่นาหั้นแหละ เว้าซื่อซื่อว่าไปซื้อ
อื ม อือๆๆปลาอยู่ไร่อยู่นา
โดย
แสดงว่านาน้องนี่ปล่อยปลา
โอ๊ย สองหน่อ
ป๊อดโตะ สมมุติว่าทาง FC เพิ่นมาหานี่มีแนวกินให้เดะนี่เนาะ
โดย กินปลา <laughs>
<laughs> สมมุติว่าเพิ่นเห็นคลิปนี้แล้วนี่เพิ่นอยากมาโอ้มาลมแบบอยากมาเบิ่งเรือนเบิ่งซานนี่ให้มาบ่น้องหล้า
ให้มา
ก็คือมาได้เนาะ
โดย
โอ้ อือๆๆสถานะหัวใจนี่ยังว่าง
โดย
ยังเปิดไฟเขียวคือเก่าเนาะ
โดย บ่มีไฟแดง <laughs>
<laughs> หลายๆคนก็ถามว่ามื้อใดน้องแพทย์สิมีข่าวดีแบบปิดคลิปปิดใจแล้วก็แบบมีหนุ่มมาสู่ขอแบบนี้หั้นนะ
โดย
ກະລໍລຸ້ນຕໍ່ໄປເນາະ.
ໂດຍ.
<laughs> ทางน้องแพทนี่แบบมักผู้บ่าวเฮ็ดอาชีพหยังน้องหล้า เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยัง
ແບບໃດກໍໄດ້.
ໄດ້ເບິດບໍ່?
ໂດຍ.
ອາຊີບຊາວໄຮ່ຊາວນາຊາວສວນນີ້ໄດ້ບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ?
ໄດ້.
ໂອ້ ຢ້ານແບບ ຢ້ານນ້ອງທາງວ່ານ້ອງแพทนี่มักคนร่ำคนรวยคนมีฐานะอิหยังแบบนี้หั้นนะ
ບໍ່.
โอ้ แบบใดก็ได้เบิดเนาะ
ໂດຍ.
โดย อาชีพหยังก็ได้เบิด แล้วผู้บ่าวลาวคือกันเดะ มีสิทธิ์จีบบ่
ມີ.
หลายๆคนเพิ่นก็ว่าสาวลาวที่ออกมาเปิดใจนี่คือมักแต่ผู้บ่าวไทยแท้เพิ่นว่า
ໂອ້ຍ.
<laughs> ผู้บ่าวลาวก็มักเนาะ
ໂດຍ.
แต่ว่าตั้งแต่เปิดใจมานี่มีผู้บ่าวลาวทักหาอยู่บ่น้องหล้า
ບໍ່ຄ່ອຍມີເດ້ຜູ້ລາວ.
มีแต่หนุ่มไทยทั้งนั้นเลย
ໂດຍ.
โอ้ โดย เพราะว่าเพิ่นบ่ทักหาเองเนาะ
ໂດຍ.
คือเฮาก็อยากโอ้อยากลมนำอยู่เนาะ
ໂດຍ.
<laughs> โดย ก็โอเคเนาะมื้อนี้เนาะ ทางเอื้อยก็มาโอ้มาลมนำ ก็โดนนานเติบเนาะน้องหล้าเนาะ ตอนนี้ก็แล้วข้าวแล้วน้ำแล้ว สถานะหัวใจก็ยังว่างคือเก่า
ໂດຍ.
<laughs> จั่งใดก็ขอให้น้องนี่พบพ้อคนที่ดี พบพ้อเนื้อคู่ไวๆเนาะน้องหล้า
ໂດຍ.
โดย เอาไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อ เฮาก็เด้อ
ໂດຍ.
<laughs> สบายดีน้องหล้า
ໂດຍ ສະບາຍດີ.